ดูดก็เอารองเท้าใส่เนี่ยใต้โต๊ะ ติดขึ้นบนใต้โต๊ะเนี่ยติดนี่กูมีกูมีติดจีเนี่ยจีมีสีแหละ เนี่ยมันนี่ไปขี้ในโต๊ะวางสินค้าไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์โต๊ะเป็นของพ่อมันสัตว์ เล่นตีเนี่ยไอ้เหี้ยโต๊ะอะไรเนี่ย ปิ๊งปองปิ๊งปองดูดดูดคอยสัตว์ เนี่ยอเนกประสงค์อเนกประสงค์คุณแหละอเนกประสงค์ จะทำงานโต๊ะมองเลยช่างแม่งไม่แล้วไอ้เหี้ย กีฬาเขาเย็ดทางโซไอ้เหี้ยโซเพเนกีฬาโซเพเนเย่ มีคนเขามีคนเนี่ยสกอร์เป็นสกอร์สกอร์ ไอ้เหี้ยทุน พ่อแม่มันเจ็ดจุดโคตรไงสัตว์คืออะไรเนี่ยเขา เขาฝรั่งเขาเป็นฝรั่งเขาเป็นฝรั่งเนี่ยเขาฝรั่ง ไทยแลนด์ไทยแลนด์เขาฝรั่งฝรั่งเย่ เขามาเนี่ยเย่ สุดโก้ยสุดโค้ยสุดโค้ยโค้ยทางโซ โต๊ะเนี่ยวางไม่กวาดวางอย่างเงี้ยปิ๊งปองปิ๊งปองพ่อไม่มีประเทศไทยนี่สัตว์ กีฬานี่พ่อแม่พ่อแม่งสอนเลยสัตว์ไม่มี กีฬาเหี้ยจิตแม่งกีฬาชาติช่วยสัตว์ เนี่ยไม้ตีมันเลยตีปิ้งปองปิ้งไปดูดคอยปิ้งเนี่ยปองปองปองยี่เหี้ยตายไปเลยเหี้ยสัตว์ ไทยแลนด์ จงเจริญจงเจริญเจริญเจริญ กีฬาอะไร เย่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 ดดเย่ตดเย่ตดกีฬาเย่ตดเย่